สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยสามสิบแปด สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม คุณธรรมคือความโน้มเอียงมั่นคงเป็นประจำที่จะทำดี หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ คุณธรรมของมนุษย์เป็นอุปนิสัยมั่นคงของสติปัญญาและเจตนาที่คอยจัดระเบียบอารมณ์ของเรา และนำความประพฤติของเราตามเหตุผลและความเชื่อ คุณธรรมต่างๆเหล่านี้อาจจัดไว้รอบๆคุณธรรมหลักสี่ประการ ได้แก่ความรอบคอบ ความยุติธรรม ความกล้าหาญ และความรู้ประมาณ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ความรอบคอบช่วยจัดเหตุผลทางปฏิบัติให้เรารู้จักแยกแยะความดีที่แท้ในสถานการณ์ต่างๆ และเลือกวิธีการที่ถูกต้องเพื่อทำความดีนั้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ความยุติธรรมตั้งอยู่บนเจตนามั่นคงที่จะให้แก่พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ สิ่งที่เป็นสิทธิของพระองค์และของเขา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ความกล้าหาญช่วยให้เรามีความเข้มแข็งในความยากลำบาก และมีความมั่นคงในการทำความดี หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ความรู้ประมาณคอยควบคุมให้ความสุขและการใช้สิ่งสร้างที่คอยดึงดูดเราอยู่ในสมดุล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า คุณธรรมทางศีลธรรมเกี่ยวกับความประพฤติเติบโตขึ้นโดยการศึกษา การกระทำโดยจงใจและพยายามทำซ้ำๆอยู่เสมอ พระหรรษทานของพระเจ้ายังชำระและยกคุณธรรมเหล่านี้ให้สูงขึ้นด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ คุณธรรมเกี่ยวกับพระเจ้าจัดเตรียมคริสตชนให้พร้อมที่จะดำเนินชีวิตในความสัมพันธ์กับพระตรีเอกภาพ คุณธรรมเหล่านี้จึงมีพระเจ้าหนึ่งเดียวในสามพระบุคคลเป็นบ่อเกิด แรงบันดาลใจและจุดหมาย คือพระเจ้าที่เรารู้จักโดยความเชื่อ หวังและรักเพราะพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คุณธรรมเกี่ยวกับพระเจ้ามีสามประการ คือความเชื่อ ความหวัง และความรัก คุณธรรมทั้งสามประการนี้ทำให้คุณธรรมด้านศีลธรรมเกิดขึ้นและดำรงอยู่ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง อาศัยความเชื่อ เราเชื่อในพระเจ้าและความจริงทุกข้อที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้เรารู้ และที่พระศาสนจักรสอนให้เราเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม โดยความหวัง เราปรารถนาจะได้รับและรอคอยชีวิตนิรันดรจากพระเจ้า และพระหรรษทานที่จะช่วยให้เราได้รับชีวิตนี้ด้วยความมั่นใจแน่วแน่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ อาศัยความรัก เรารักพระเจ้าเหนือทุกสิ่ง และยังรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง เพราะความรักที่เรามีต่อพระเจ้า ความรักเป็นที่รวมความสมบูรณ์ เป็นรูปแบบของคุณธรรมทั้งหลาย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า พระพรเจ็ดประการของพระจิตเจ้าได้แก่ปรีชาญาณ ความเข้าใจ ความคิดอ่าน อานุภาพ ความรู้ ความศรัทธา และความยำเกรงพระเจ้า
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า